สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะก็จะมาดูดวงนะคะ ความรักของชาว ราศีพิจิกนะคะ ประจำเดือนมิถุนายนนะคะ เราจะมาดูกันนะคะ ว่าความรักโดยรวมของชาวราศีพิจิกเนี่ยในช่วงเดือนมิถุนายนนะคะ จะเป็นอย่างไรนะคะ ก็อาจจะมีตรงบ้างไม่ตรงบ้างอะไรที่ดีๆก็ฟังไว้นะคะ แล้วก็เก็บมันเอาไว้เนาะแต่ถ้าเกิดว่าอะไรที่มันแบบฟังแล้วไม่สบายใจก็ทิ้งมันไปนะคะ อย่าเก็บมาใส่ใจเนาะเพราะเป็นดวงโดยรวมนะคะ แล้วก็ แต่ละคนเนี่ยสามารถเลือกดวงแล้วก็ทางเลือกของตัวเองได้นะคะ อะไรที่มันดีๆดีต่อใจก็ขอให้บังเกิดแก่ทุกคนนะคะ ก็เรามาเริ่มคำทำนายนะคะ ของชาวราศีพิจิกกันเลยดีกว่านะคะ ไพ่ตัวตนของชาวราศีพิจิก 9 ถ้วยนะคะ เด็กถือไม้ โอเค ชาวราศีพิจิกนะคะ ในช่วงนี้นะคะ สำหรับคนโสดนะ ถ้าเป็นคนโสดเนี่ย ชาวราศีพิจิกก็อย่างที่รู้กัน ถ้าไม่เจอคนที่รักจริงๆแล้วอ่ะ คุณจะไม่มีทาง สละโสดแน่นอนนะคะ คุณก็จะช่วงนี้คุณจะห่วงความโสดมากกว่าปกติ เพราะคุณรู้สึกว่าคุณพอใจกับสิ่งที่ตัวเองมีแล้ว เขาเรียกว่า มีความหลงตัวเองเนี่ยชาวราศีพิจิกในช่วงนี้ หลงตัวเองในที่นี้ไม่ใช่ว่าหลงตัวเองในทางที่ไม่ดีนะคะ ช่วงนี้คุณแค่รู้สึกว่าคุณมีความสุขกับอะไรแบบเนี้ย คนโสดนะ คุณมีอะไรให้ทำมากมาย แล้วคุณก็มีตัวเลือกซะด้วยนะ ทั้ง คนโสดสถานะไม่ชัดเจนนะคะ คุณมีตัวเลือกด้วย คุณก็เลยรู้สึกว่าช่วงนี้คุณรู้สึกคุณ มีความหลงตัวเองนิดๆอะ แล้วก็รู้สึกว่าอยากจะหลั่นล้ากับชีวิตตัวเองนะคะ เพราะว่าช่วงนี้ชีวิตคุณน่ะ perfect นะคะ รู้สึกว่าชีวิตคุณน่ะจะ perfect จะรู้สึกแบบ โอเค มีความสุขแล้วก็เพียบพร้อมอะ แล้วก็อยากจะหลั่นล้าแบบนี้ต่อไปนะ ส่วนบางท่านนะคะที่มีคู่แล้วนะ ช่วงนี้เนี่ยคุณมีอะไรให้จัดการมากมายนะ อาจจะเป็นเรื่องของลูก เรื่องของภรรยาสามีอะไรอย่างเงี้ย เรื่องในบ้านอะไรอย่างเงี้ย มีเรื่องให้จุกจิกจุกจิกต้องใช้เงินต้องใช้อะไรอย่างเงี้ย ต้องมีอะไรให้ทำมากมายนะ ถามว่าเลวร้ายไหม ไม่เลวร้ายค่ะ มีอะไรให้ทำ แต่แค่ว่าบางทีรู้สึกว่าช่วงเนี้ยที่คุณแบบ มีอะไรให้ด้วยความที่มันมีอะไรให้ทำอะ แล้วมันต้องมีเรื่องของค่าใช้จ่ายมา บางทีคุณอาจจะกำลังคิดอยู่ว่า ไม่อยากจะใช้เงินเยอะอะ แต่ว่าคุณอะมีเงิน แต่คุณเหมือนมีเป็นคนที่แบบหวงเงินอะ เหมือนแบบเขาเรียกว่าอะไร หวงเงิน เหมือนงก แต่ก็ไม่งก เป็นคนรู้จักใช้เงินมากกว่านะ สำหรับเรื่องครอบครัวมันมีความต้องใช้จ่ายให้กับคนรักของคุณน่ะ สำหรับคนมีคู่มีความรักอะไรเงี้ย มีคนรักเนี่ย จะได้ใช้จ่ายเงินเพราะคนรักของคุณนะคะ คนที่มีครอบครัวแล้ว มีลูกมีเต้าแล้ว ก็จะได้ มีเรื่องให้ต้องใช้จ่าย ให้ต้องใช้จ่ายเงินน่ะ เพราะว่าเรื่องลูกเรื่องเต้าของคุณ คุณมีเงิน แต่ คุณเป็นคนที่รู้จักการใช้เงิน เอางี้ดีกว่า แต่ว่าช่วงนี้คุณก็เลยคิดอยู่ ก็กำลังคิดไตร่ตรองอยู่ว่าจะจัดสรรเรื่องเงินยังไงดี จะต้องใช้จ่ายยังไง แต่ว่ามีเงินนะ แต่แค่เป็นคนรู้จักการใช้วางแผนเงินดีมากนะคะ แล้วก็สถานะไม่ชัดเจน ความสัมพันธ์ในช่วงนี้จะดูนิ่งๆนะคะ ในช่วงนี้ มีความนิ่งๆ ไม่หวือหวา แล้วก็ไม่มีอะไรแปลกใหม่เท่าไหร่ แต่ว่าคุณก็มีความสุขดีอะนะคะ มีความสุขดี ไม่ได้รู้สึกว่า ไม่ได้รู้สึกว่า เหงาหรือท้อแท้อะไร แล้วก็ บางทีคุณก็รู้สึกว่าคุณอยากได้คำตอบอะไรบางอย่างจากคนที่คุณดีลด้วย อยากได้ความชัดเจนนะคะ ในช่วงนี้คุณอยากจะได้ความชัดเจน แล้วก็มันจะมีความชัดเจนนะ บางท่านจะมีความชัดเจนอยู่นะคะ จะได้รับคำตอบที่ชัดเจนสำหรับสิ่งที่คุณต้องการอะ แล้วก็คนโสดเนี่ย ช่วงนี้คุณอาจจะห่วงตัวเอง แต่ว่าคุณจะได้เดินทางแล้วก็ไปเจอใครสักคนหนึ่งอะ แต่ถามว่าคุณจะรู้สึกอะไรไหม ก็ไม่ ก็แค่เป็นเหมือนใครสักคนหนึ่งที่เข้ามาให้คุยได้กิ๊กๆกักๆอะไรแบบเนี้ยผ่านๆอะไรเงี้ย นะคะ ช่วงนี้จะเป็นแบบเนี้ย ไม่ค่อยหวือหวา แล้วก็จะเป็นคนมีคู่เนี่ยก็จะ หรือว่าคนมีครอบครัวเนี่ยก็จะได้ จำเป็นมีเรื่องจำเป็นต้องใช้จ่ายเกี่ยวกับครอบครัวนะคะ เอาขออภัย เดี๋ยวเรามาดูคำแนะนำนะคะ เมื่อกี้ขอสรุปก่อนนะ คนโสดคุณ มีความสุขกับการโสดของตัวเองนะคะ คุณก็มีความสุขกับการโปรยเสน่ห์ของคุณไปอย่างเงี้ยเรื่อยๆนะคะ ถ้าคุณไม่ได้รักใครจริงนะ ด้วยความที่เป็นราศีพิจิกด้วย ถ้าคุณไม่รู้สึกว่าคุณเจอคนที่ใช่ คุณจะไม่สละความโสด แต่ช่วงเนี้ย แล้วก็ช่วงเดือนมิถุนายนเนี่ย คุณจะยังไม่สละโสดง่ายๆนะคะ คุณจะยังคงห่วงความโสดไว้นิดๆ แล้วก็มีตัวเลือกมากเลย ส่วนสถานะไม่ชัดเจน คุณก็มีตัวเลือกเช่นกันนะคะ คุณก็จะเจอคนใหม่ๆเช่นกันนะ แต่ว่าบางครั้งคุณก็อยากได้รับคำตอบจากใครสักคนหนึ่ง อะไรที่มันชัดเจนอะ หรืออีกฝ่ายกำลังรอสถาความชัดเจนจากคุณนะ คุณจะให้ความกระจ่างแก่เขา ส่วนคนมีคู่นะคะ ก็คนมีคู่ คนมีครอบครัว ก็จะได้ใช้จ่าย มีเรื่องให้ต้องทำมากมาย แล้วก็มีการใช้จ่ายเงินเพื่อครอบครัวของคุณนะคะ โอเคนะ เรามาดูคำแนะนำจากไพ่กันดีกว่านะคะ ว่าไพ่ต้องการบอกอะไรนะ ขออภัย ทำไมไพ่เด้งล่ะ จะมีคนหยิบยื่นความสัมพันธ์ให้เหรอ แล้วราศีพิจิกก็ไม่สนใจนะคะ คนโสดเนี่ย สำหรับบางท่านนะคะ ไพ่เขาอยากแนะนำว่าในกรณีบางคนของชาวราศีพิจิกเนี่ย สำหรับบางคนที่ยังมีความนึกถึงอดีตอยู่นะคะ แล้วก็ยังจมปักอยู่กับอดีต ยังคงนึกถึงอะ วนเวียนอยู่แบบเนี้ย ให้หันกลับไปมองอะไรที่เหลืออยู่ดีกว่านะคะ อย่าไปมองอะไรที่มันเสียไปแล้ว ให้มองอะไรที่เหลืออยู่เนาะ แล้วก็จงเริ่มต้นกับอะไรใหม่ๆได้แล้วนะคะ อย่าไปยึดติดกับอะไรบางอย่างที่เรา อยากจะถือมันไว้อะ แต่เราไม่สามารถถือมันไว้ได้ตลอด เราไม่สามารถครอบครองมันได้ตลอดอะ จงปล่อยมันไปนะ คุณถึงเวลาที่มันต้องแบบ เรียนรู้แล้วจากตรงนั้นน่ะนะ แล้วก็ถึงเวลาแล้วที่มันต้องออกมาจากอะไรแบบนั้นนะคะ ถึงออกมาจาก สิ่งที่มันเป็นบทเรียนที่ผ่านมา ให้เดินออกมาจากสิ่งนั้น เลิกนึกถึงมันได้แล้วนะคะ บางท่านที่ยังนึกถึงอะไรเก่าๆอยู่ แล้วยังทำให้ตัวเองห่วงความโสดแบบเนี้ย ให้เดินออกมาได้แล้วนะ แล้วก็เรียนรู้จากมันนะ อย่าไปยึดติดกับอะไรที่เราไม่สามารถครอบครองได้นะคะ แล้วก็เริ่มต้นใหม่นะคะ แล้วก็สำหรับบางท่านเนี่ยมีงานอะไรเงี้ยให้ทำช่วงนี้ก็จะ ใช้เวลากับงานดีกว่าเนาะ นะคะ ช่วงนี้เนี่ยการงานก็โอเค การเงินก็โอเค มีอะไรให้มากมายต้องทำนะชาวราศีพิจิกในช่วงนี้นะคะ โอเค คำแนะนำจาก The Romance Angel Attraction ด้วยความที่มีอะไรให้ทำมากมาย หนึ่งในนั้นก็คือเรื่องงานนะ คุณอาจจะ ถาโถมนะคะ แล้วก็ทำงานหนักมากนะในช่วงนี้ แล้วก็ โอเค บางที บางท่านนะที่ว่าห่วงความโสดก็เพราะว่าอยากจะโฟกัสเรื่องงาน เรื่องเงิน เรื่องเงินมากกว่าอะไรแบบเนี้ย บางทีก็คงรู้สึกว่ารักกับเงินมันไปด้วยกันไม่ได้อะ ก็ค่อยๆปรับค่อยๆจูนมันไปเนาะ นะคะ ถึงเวลาเดี๋ยวมันก็ ลงตัวเองอะบางท่าน แล้วก็ จงหมั่นเติมความรักนะคะ ให้กับคนรักบ้างนะ บางท่านเอาแต่ทำงานจนไม่ได้สนใจคนรักก็ ดูแลความรักของคุณบ้างนะคะ หมั่นหาเวลาให้แก่กันบ้างนะ อย่าทำให้อีกฝ่ายรู้สึกว่ารักนี้มันทำไมมีแต่ฉันที่รู้สึกอยู่คนเดียว ทำไมคนรักของฉันไม่ใส่ใจไม่สนใจเลยนะ โอเคนะคะ ก็ขอจบคำทำนายนะคะ แต่เพียงเท่านี้นะคะ ชาวราศีพิจิกนะ ตะกุกตะกักบ้างต้องขออภัยค่ะ แม่หมอจะพยายามปรับปรุงนะคะ แล้วก็ดูให้เก่ง แล้วก็พูดให้เก่งมากกว่าเดิมนะคะ ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ สำหรับวันนี้นะคะ ก็ขอลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย